ซุปเปอร์ทรัค สวัสดีเพนนี่ ช่างเป็นวันที่เหมาะแก่การบินจริงๆ ดูสิ นั่นมันเฮกเตอร์ เพนนี่ต้องการจะโชว์อะไรบางอย่างที่เธอกำลังฝึกฝนอยู่ อะไรเหรอ ให้เราดูหน่อยได้ไหม เกิดอะไรขึ้น ระวังตึกนั้น โอ้ไม่ ไม่ต้องห่วง เราจะไปหาซุปเปอร์ทรัคเขาจะมาช่วยเธอ เราควรกดปุ่มเรียกซุปเปอร์ทรัคดีไหม คาร์ลเพนนี่เจ้าเครื่องบินกำลังมีปัญหา นายช่วยหน่อยได้ไหม เธอติดอยู่บนยอดตึก นายจะต้องปีนขึ้นไปช่วยเธอลงมา อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค งั้นดูอันต่อไป นี่คือสิ่งที่นายต้องการจะแปลงร่างใช่ไหม อ๋อ รู้แล้ว นายกำลังจะกลายเป็นรถไต่ตึก พร้อมไหมคาร์ลฉันหมายถึงซุปเปอร์ทรัคนะ ไปกันเลย ว้าว แปลงร่างได้อย่างเหลือเชื่อ ดูนั่นเฮกเตอร์ ซุปเปอร์ทรัค ไม่ต้องห่วงนะเพนนี่ ซุปเปอร์ทรัคจะเอาเธอลงมา ระวังนะคาร์ลอย่าวิ่งเร็วเกินไป ทำได้เยี่ยมมาก คราวนี้เอาเพนนี่ลงมาที่พื้นกันเถอะ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคแล้วเจอกันคราวหน้านะ เพนนี่ คราวหน้าบินระวังระวังหน่อยได้ไหม เยี่ยม แล้วเจอกันใหม่นะ ดูเหมือนว่าคาร์ซิตี้จะมี town hall หลังใหม่นะ นั่นจะต้องเป็นที่ขับรถและสวนแน่ๆ สวัสดีทุกคน เธอทำงานได้เยี่ยมมาก พิธีเปิดเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้เหรอ เหลือเวลาไม่มากนะ เธอทำเกือบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นั่นอะไร มันคือคริสตัล ที่ไหนที่เราเจอคริสตัล มันก็มักจะยังมีอีกนะ เธอควรจะขุดมันลึกลงไปอีก โอ้ ใช่แล้ว เธอจะต้องเตรียมสถานที่เพื่อพิธีเปิด ซุปเปอร์ทรัคอาจจะช่วยได้นะ สวัสดีค่ะ ดูเหมือนกำลังยุ่งเชียวนะ ต้องการข้ออ้างเพื่อจะหยุดทำงานไหม ทีมงานก่อสร้างเจอคริสตัล และน่าจะยังมีใต้ดินอีกเยอะ แต่มันต้องขุดลึกมาก และต้องฝังกลับอีก เธอช่วยพวกเขาหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากคาร์ลเธอนี่มันเจ๋งสุดๆ ได้เวลาเลือกรถบรรทุกที่เหมาะกับงานแล้ว เฮ้ยคาร์ลคันนั้นเป็นไง เธอพูดถูกการขุดไม่ใช่ปัญหาของทีมก่อสร้าง แต่พวกเขาไม่มีที่จะเก็บดินที่ถูกขุดขึ้นมา รถขุดเหมืองคันใหญ่นั้นดูเหมาะมากเลย ว้าว ลองดูขนาดล้อสิ นั่นจะต้องใช้สำหรับยกกระบะท้ายแน่ๆ และนี่คือรถบรรทุกเทท้าย มันใหญ่จริงๆเลย แน่นอน เธอคือซุปเปอร์ทรัค super big truck ได้เวลาไปล่าอัญมณีกัน พวกเขาอยู่ตรงนั้นซุปเปอร์ทรัค ดูเหมือนพวกเขาพร้อมจะขุดกันแล้ว เพื่อนๆ เธอสามารถเอาดินมาใส่ในท้ายรถขนาดใหญ่ของซุปเปอร์ทรัค พอเสร็จแล้วเขาแค่เทมันกลับแค่ครั้งเดียวก็เท่านั้น ดูที่อัญมณีพวกนั้นสิ โอ้ใช่ และดูที่หลุมขนาดมหึมานั้น เธอควรจะกลบมันโดยเร็วนะ เพื่อที่เธอจะได้มีเวลาจัดสวนก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้น ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคที่สามารถช่วยไว้ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเธอต้องทำมันทั้งวันเลยเชียวนะ เธอจะทำยังไงกับอัญมณีพวกนี้ เธอจะเอามาตกแต่ง town hall เหรอ เป็นความคิดที่ดี ทุกคนในคาร์ซิตี้จะได้ดูมันอย่างเพลิดเพลิน เป็นไงบ้าง นี่สำหรับเธอซุปเปอร์ทรัคมันคือของขวัญแทนคำขอบคุณ ขอให้พิธีเปิดราบรื่นนะ ทีมก่อสร้างทุกๆคน แล้วเจอกันครั้งหน้าซุปเปอร์ทรัค ซุปเปอร์ทรัค สวัสดีเบบี้คาวช่างเป็นวันที่เหมาะสมจะออกมาเล่นข้างนอกนะ มันดีนะที่ทุกคนมีเวลาเล่นฟุตบอลด้วยกัน ฟุตบอลดูสนุกมากๆเลย ฟุตบอลกระเด้งดีจังเลย อุ๊ปส์ลูกบอลกลิ้งไปไกลแล้ว มันกลิ้งไปที่ท่อ โอ้ไม่ จะทำไงดีเด็กๆ พวกเธอไปเอาลูกบอลไม่ได้ ไม่ต้องกังวลเด็กๆ นี่ดูเหมือนจะเป็นงานของซุปเปอร์ทรัค เด็กๆต้องการความช่วยเหลือของนายนะคาวลูกบอลของพวกเขาตกลงไปในท่อระบายน้ำและพวกเขาเก็บมันไม่ได้นี่คือภารกิจของซุปเปอร์ทรัค นายจะแปลงร่างเป็นอะไรสำหรับงานนี้คาว รถทั้งหมดนี้ดูเยี่ยมมากเลยคาวแต่นายจะลงไปในท่อได้ยังไง ว้าวซุปเปอร์ทรัคนายตัวเล็กมากๆนายตัวเล็กยิ่งกว่าเด็กๆซะอีก ความที่นายตัวเล็กลงซุปเปอร์ทรัคนายอาจจะไม่รวดเร็ว ดูสิเด็กๆซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว ก้มดูสิ ซุปเปอร์ทรัคได้แปลงร่างเป็นรถบรรทุกจิ๋ว เพื่อที่เขาจะขับเข้าไปในท่อและเอาลูกบอลออกมา มันเยี่ยมใช่ไหมล่ะ ซุปเปอร์ทรัคสามารถแปลงร่างเป็นรถได้ทั้งคันเล็กคันใหญ่ เยี่ยมซุปเปอร์ทรัคนายมีแขนกลด้วย นายเก็บมันได้แล้วซุปเปอร์ทรัค โอ้โอเร็วเข้าเบบี้ทอมหยุดมันไว้ก่อนที่มันจะกลิ้งไปตกท่ออีก ทำได้ดีมากเบบี้ทอมมันทำงานเสร็จง่ายขึ้นเมื่อทุกคนช่วยกัน แล้วจะออกมายังไงซุปเปอร์ทรัค เย้ นายออกมาจากท่อได้แล้ว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะซุปเปอร์ทรัค นายชอบเล่นบอลเหมือนเด็กๆใช่ไหมซูเปอร์ทรัค นายอยู่เล่นก่อนก็ได้นะ โอ้ใช่แล้ว นายต้องรีบกลับเพราะว่าอาจมีรถคันอื่นๆต้องการความช่วยเหลือในวันนี้ สนุกละสิซูเปอร์ทรัคขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะซูเปอร์ทรัคแล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีทุกคนกำลังไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเหรอ มันเปียกไปหน่อยนะที่จะเล่นที่นี่ ใช่แล้วเบบี้แมทมันควรจะเป็นฤดูร้อน น่าเบื่อจริงๆเลยที่ฝนตก ใช่แล้วฉันรู้ว่าซูเปอร์ทรัคสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างแต่เธอคิดว่าเขาสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้เหรอถูกต้องเบบี้ทอมเธอไม่รู้หรอกจนกว่าจะลองดู ทุกคนรออยู่ที่นี่นะระหว่างที่เบบี้ทอมไปเรียกซูเปอร์ทรัค สวัสดีคาร์ลแย่จังที่ฝนเทลงมา แต่นายช่วยได้ไหมนายคือซูเปอร์ทรัคเลยเชียวนะ คาร์ลสนามเด็กเล่นเปียกจนเด็กๆเล่นไม่ได้ ฉันรู้ว่ามันยากที่จะเปลี่ยนแปลงฟ้าฝนแต่นายคิดว่าจะลองดูหน่อยไหม เยี่ยมขอบคุณนะคาร์ล จะแปลงร่างเป็นรถอะไรนะคาร์ล ว้าว รถไฟฤดูร้อนเป็นไอเดียที่บรรเจิดมากๆ ว้าวเป็นการแปลงร่างที่ยอดเยี่ยม ไปสนามเด็กเล่นกันเถอะ สวัสดีอีกครั้ง ไม่ต้องเศร้านะซุปเปอร์ทรัคกำลังมาช่วย
Whoa. Oh. Oh.
ดูสิ เขามาแล้ว
Oh. Whoa.
Oh, kaki alaba hahala.
เบบี้แฟรงค์พูดถูกนะซุปเปอร์ทรัคมันเปียกเกินกว่าจะเล่น
Oh.
และถึงแม้จะทำให้แห้ง แต่ฝนก็ยังตกอยู่ดี นายช่วยหน่อยได้ไหม
Oh, Bobo.
เครื่องเป่าใบไม้ นายคิดว่ามันช่วยได้จริงๆเหรอ
Ebu. Oh, Bobo.
เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมซูเปอร์ทรัคแต่เราต้องใช้พลังงานจำนวนมากเพื่อไล่เมฆฝนออกไป
Oh. Oh, Bobo.
ว้าวซูเปอร์ทรัคน่าประทับใจจริงๆเลย
Whoa. Hey.
ดวงอาทิตย์โผล่ออกมาแล้ว
Whoa.
Oh. Ah.
ใช่แล้วเบบี้ทอมสนามเด็กเล่นยังคงเปียกอยู่ มันเล่นไม่สนุกแน่ๆเมื่อทุกอย่างเปียกน้ำไปหมด ซุปเปอร์ทรัคมีไอเดียอะไรบ้างไหม
Oh, Bobo. Oh. Oh. Oh.
ว้าวสนามเด็กเล่นเริ่มแห้งแล้ว
Oh.
เยี่ยมเลยซุปเปอร์ทรัค
Oh.
มันเยี่ยมมากซุปเปอร์ทรัคฝนหายไปแล้วและสนามเด็กเล่นก็กลับมาแห้งอีกครั้งขอบคุณมาก
Oh. Ho, ho.
สำเร็จไปอีกงานซุปเปอร์ทรัค ขอบคุณมากเลยนะ
Hey. Ho,
ลาก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่
Hey.